สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมาอัปเดตน้องมณีล้อมเพชรของคุณยาย ดูที่ว่าน้องโตไปถึงไหนแล้ว คลิปก่อนที่คุณยายลงที่คุณยายเอฟมาน้องเบบีกว่าเพื่อนดูนี่นะ น้องเริ่มจะโตแล้ว อันนี้ก็มณีล้อมเพชร อันนี้ก็มณีล้อมเพชร ตัวนี้เทพอักษรา แล้วก็องค์หญิงทอฝันของคุณยายที่คุณยายผ่าหัวน้องเอง นี่นะมณีล้อมเพชรที่คุณยายเอฟมาที่ว่าต้นใบจิ๋วๆกว่าเพื่อนดูน้องเริ่มจะโตแล้ว คุณยายมาให้ ดูบอนสีต้นแม่พันธุ์ของคุณยาย คุณยายอัปเดตแต่ตู้ใหม่มาสองคลิปแล้ว นี่เราก็เลยมาให้ชมบอนสี แม่พันธุ์ของคุณยายชุดเดิม นี่นะ ไม่ได้ดูน้องมาหลายวันนี่ เมืองใหม่ของคุณยาย องค์หญิงทอฝันใบใหม่น้องมา สีสดมาก นี่ศิลาหุ้มทอง ลูกไม้ นี่ลูกไม้ของคุณยาย นี่ใบใหม่น้อง อืม แล้วก็นี่บันดาลทราบของคุณยาย ดูน้ำดึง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  ดึงดึง <laughs> เหมือนอยู่ในใบบัว สมัยเด็กเอาใบบัวมันใส่น้ำแล้วก็ ให้น้ำมันกิ้งไปกิ้งมา สมัยก่อนไม่มีอะไรจะเล่น เก็บใบบัวมาใส่น้ำแล้วก็ ให้น้ำมันเด้งดึงเด้งดึงนี่ดู คุณหญิงของคุณยายออกดอกแล้ว แต่ทำไมดอกน้องเล็กจังเลย เจ้าสาว แต่ออกมาคุณยายก็ไม่มีเกสรตัวอื่นมาผสมหรอก เพราะ ไม่มีต้นไหนออกเลยมี คุณหญิงออกดอกอยู่ต้นเดียว นี่ลูกไม้ของคุณยายดู ลูกไม้ดำดำ ดำดำเปรอะเปรอะ ลูกไม้ต้นนี้ของคุณยายน่าจะออกดอกนะ คุณยายจะได้มาผสมกับเกสรของ คุณหญิง จะได้ดูว่า บอนสีตัวใหม่ออกมาน้องจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ เมืองใหม่ของคุณยาย ใบใหม่น้องสวยดู ฮีริพุนชัยดูใบน้องมา ใบใหม่น้องมาดูดิ เปรอะเปรอะ เหมือนบอนสีที่ไม่ได้อาบน้ำดูดิ นี่อะไรมา ขี้ใส่ นก นกหรือเปล่าเนี่ยไม่ขี้ใส่บอนสีของคุณยายเนี่ย ดู ใบเลอะเลย นี่นะบอนสีของคุณยาย ท้าวหิรัญพนาสูรลูกไม้ นี่ ต้นนั้นเขาทิ้งใบสงสัยเขาน่าจะลงหัวแน่เลยนะ ใบหายหมดเนี่ย คุณยายยังไม่ได้รื้อดูเลย และนั่น ต้นจอมของคุณยายยังอยู่ดีมีแฮง โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายมาอัปเดตแม่พันธุ์บอนสีของคุณยาย คุณยายมัวแต่ไปลงคลิปเปิดตู้ใหม่ และไม่ได้มาถ่ายน้อง ต้นแม่พันธุ์ฟากนี้เลย โอเคนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโล่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ